สวัสดีพัชรพงศ์
สวัสดีวีกฤต
เป็นยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงบ้าง
สบายดีจ้า
วันนี้น่ะเราเรียนเรื่องของการคิดอย่างเป็นระบบไปแหละเออฉันก็เลยอยากชวนเธอน่ะมาแชร์มุมมองกันดีกว่าว่าการคิดอย่างเป็นระบบของเธอน่ะเป็นยังไง ในหัวข้อพลังของการคิดอย่างเป็นระบบหรือว่า The Power of System Thinking เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันแลกเปลี่ยนมุมมองเนาะโอเคไหม
ได้ได้เรามาแชร์ความคิดเห็นกัน
อืม เนี่ยฉันเรียนวันเนี้ยฉันงงมากเลยฉันอยากรู้จังๆฉันอยากรู้จริงๆเลยว่าการคิดอย่างเป็นระบบอ่ะคืออะไรแล้วก็มันมีข้อดียังไงเธอรู้ไหม
สำหรับฉันนะฉันคิดว่าการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยมันคือแบบว่าการคำนึงถึงว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะในมุมมองที่แบบเป็นภาพรวมที่เป็นระบบโดยมีส่วนที่แบบประกอบย่อยที่แบบมีความสัมพันธ์และเชื่อมโยงกันและกันอย่างมีเหตุผลเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาอย่างแบบชาญฉลาดที่จะส่งผลให้การแก้ปัญหานั้นนะมีความถูกต้องแม่นยำและรวดเร็ว
ว้าวอืมจริงด้วยอ๋อสรุปการคิดอย่างเป็นระบบก็คือคิดแบบภาพรวมให้เป็นระบบเนาะแล้วก็มีส่วนประกอบย่อยๆนี่เองอ๋อทุกอย่างต้องเชื่อมโยงกันแล้วข้อดีล่ะ
สำหรับข้อดีของมันนั้นก็มีของการคิด อย่างเป็นระบบเนี่ยก็มีความสำคัญในหลายด้านเลยก็คือหนึ่งเนี่ยมันช่วยให้เกิดความคิดเพื่อพัฒนาองค์กรในภาพรวมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมันยังเป็นการประสานงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นไปตามกระบวนการและระบบการบริหารภายใน และสามารถแก้ปัญหาตัดสินใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถแก้ปัญหาข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นในองค์กรได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังเป็นการ มองเห็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับระบบภายในองค์กร ได้อย่างเป็นระบบเชื่อมโยงติดต่อกันและสามารถแก้ไขสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเอง
ว้าวการคิดอย่างเป็นระบบที่มีข้อดีหลายข้อเลยเนาะงั้นฉันต้องคิดอย่างเป็นระบบบ้างแล้วสิใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว แต่เอ๊ะฉันก็สงสัยอย่างหนึ่งนะแล้ว
อืม
ทำไมเราต้องมีการคิดอย่างเป็นระบบล่ะตุ๊กตา
อ๋อ ทำไมเราต้องคิดอย่างเป็นระบบหรอ เพราะว่า น้องนิ้งลองคิดภาพตามนะ การคิดอย่างเป็นระบบหรือที่เราเรียกว่า system thinking เนี่ย มันเป็นทักษะสำคัญที่เราควรมีและก็ควรพัฒนาอยู่เสมอนะ เพราะว่าการคิดของเราเนี่ยจะนำไปสู่การพูดแล้วก็การกระทำซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันสัมพันธ์กัน และยิ่งสัมพันธ์กันเท่าไหร่อ่ะความคิดนะก็จะมีพลังที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างที่เราต้องการไง แต่ถ้าเกิดเราคิดอย่างพูดอย่างแล้วก็ทำอย่างอ่ะมันก็จะไปคนละทิศคนละทางใช่ไหมมันไม่ส่งเสริมกัน
อือหือ
ความคิดคำพูดแล้วก็การกระทำอ่ะทุกคนอ่ะจะไม่ค่อยระมัดระวัง เพราะว่าเราน่ะไม่กล้าพูดไม่ดี เพราะว่ากลัวคนอื่นว่าเราก็ไม่กล้าทำไม่ดี เพราะว่ากลัวมันเกิดปัญหาตามมาใช่ไหม แต่ว่าเราน่ะมักจะละเลยความคิดที่ไม่ดี เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ มันไม่มีใครเห็น มีแต่เพียงเราล่ะที่รู้ คนส่วนใหญ่ก็เลยปล่อยให้ความคิดของตัวเองมันไปทำตามธรรมชาติเนาะ แล้วก็ไม่ได้ใช้เวลาคิด แล้วก็ไตร่ตรองอย่างเป็นระบบ ฉะนั้นการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดที่ดีขึ้น และความคิดคำพูดการกระทำของเราก็จะสัมพันธ์กัน ฉะนั้นเราเลยต้องคิดอย่างเป็นระบบเพื่อที่เราจะได้มองเห็นภาพรวม และก็มีส่วนประกอบย่อยๆทำให้เราสามารถแก้ปัญหาได้ถูกต้องรวดเร็ว และก็แม่นยำนั่นเองเห็นไหมว่าการคิดอย่างเป็นระบบสำคัญมากๆเลยนะ แล้วลุงนิกรู้ไหมว่า จะทำให้เกิดการคิดอย่างเป็นระบบอะได้ยังไง
สำหรับฉันนะก็จะมีอยู่เทคนิคอยู่7ข้อด้วยกันที่ฉันใช้นะก็คือข้อที่1เลยเนี่ยเราเนี่ยจะต้องตัวเราเองเนี่ยคือจุดเชื่อมโยงของทุกอย่างนะการที่เราจะจัดระเบียบความคิดที่ยุ่งเหยิงของเราเนี่ยให้เป็นระบบได้นั้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มจากการยอมรับตนเองให้ได้ก่อนว่าเราคือส่วนประกอบที่สำคัญที่เชื่อมโยงสิ่งต่างๆให้เกิดระบบ และข้อที่2นะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กัน เราเนี่ยจะต้องเข้าใจธรรมชาติของระบบที่เกิดขึ้นก่อนว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้เนี่ยสัมพันธ์กัน หากเราเข้าใจถึงความสัมพันธ์ต่อสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็จะมองเห็นทุกอย่างเนี่ยเป็นลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนว่ามีที่มาที่ไปของเหตุการณ์นั้นเนี่ยเป็นมาอย่างไร และข้อที่3นะมองภาพใหญ่เพื่อให้เห็นภาพรวม
อืม
เราเนี่ยลองฝึกการมองเห็นภาพรวมเนี่ยแทนสิ่งเล็กๆก่อน จากนั้นเนี่ยค่อยๆมองย้อนกลับไปถึงปัญหาหรือเรื่องราวทีละขั้น เท่านี้เนี่ยความซับซ้อนที่เคยเจอเนี่ยก็จะถูกจัดระเบียบและนำข้อมูลไปต่อยอดได้อย่างมีประสิทธิภาพ และข้อ 4 จุดเปลี่ยนเพื่อพัฒนาระบบความคิด เราเนี่ยจะต้องไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงนะเพราะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยก้าวออกจากกรอบเดิมๆได้ และเพื่อให้ก้าวต่อไปเนี่ย ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพเราเนี่ยจึงจำเป็นต้องมองหากระบวนการเปลี่ยนแปลงและปัจจัยต่างๆที่เอื้อต่อระบบความคิดที่สุด 5 นะเราเนี่ยอย่าปิดกั้นความคิดนะ คุณ เราเนี่ยสามารถมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยควบคู่ไปกับการคิดอย่างอิสระได้นะผ่านการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างผู้อื่น 6 ทีมเวิร์กเนี่ยสำคัญมากๆเลย แม้กระบวนการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยเกิดขึ้นจากตัวเราแต่การสร้างความสัมพันธ์ต่อเพื่อนร่วมงานเนี่ยหรือการทำงานร่วมเป็นทีมเนี่ยจะยิ่งส่งเสริมให้การพัฒนากระบวนการทำงานของเราเนี่ย ให้มีคุณภาพและไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ และ7เทคนิคข้อสุดท้ายเลยคือเราจะต้องแบบว่าสร้างสรรค์ร่วมกันเนาะโดยการยึดหลักการเรียนรู้ในองค์กรเป็นส่วนประกอบฝึกการเรียนรู้ของทีมไปทีละขั้น เดิมจากรากฐานของทีมเนี่ยให้แข็งแรงแล้วสร้างสิ่งที่ฝันร่วมกันเนาะให้เกิดขึ้นจริง
อืมการคิดอย่างเป็นระบบมีกระบวนการหลายข้อเลยเนาะโอ้โหเท่านี้เราก็จะทำให้เราเนี่ยคิดอย่างเป็นระบบได้เนาะโดยเราต้องมองเห็นภาพรวมก่อนแล้วก็เห็นส่วนย่อยๆและที่สำคัญก็คือเรื่องของทีมเวิร์กนั่นเองใช่ไหม
ใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้โห
แล้วเธอคิดว่าพลังของการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยมันเป็นอย่างไรหรอตุ๊กตา
โอ้โหพลังของการคิดอย่างเป็นระบบเหรอโอ้โหจริงๆของการคิดอย่างเป็นระบบเนี่ยมีพลังมากมายเลยนะเพราะว่าเราต้องคิดอย่างนี้ก่อนคนที่คิดอย่างเป็นระบบเนี่ยจะทำให้เราอ่ะคิดเร็วขึ้นคิดรอบคอบแล้วก็เรียนรู้ไว เราสามารถบริหารแล้วก็จัดการได้ดีเลยแหละและพอเราจัดการได้ดีเราก็จะมีความเป็นผู้นำในครอบครัวองค์กรและก็สังคม และถ้าเกิดเราคิดอย่างเป็นระบบได้เนี่ยจะส่งผลให้การคิดและก็การปฏิบัติเนี่ยสอดคล้องไปกับเป้าหมายก่อให้เกิดการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจปัญหารู้ล่วงหน้าแล้วก็สามารถวางแผนรับมือได้ดีเลยแหละแต่ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยมีการคิดอย่างเป็นระบบฉะนั้นเราอะจำเป็นที่จะต้องมีความคิดอย่างเป็นระบบเพื่อนำทางตัวเองและก็คนอื่นๆเราก็จะได้มีความได้เปรียบกว่าคนอื่นเราก็จะกลายเป็นผู้นำแล้วก็มีความเชื่อถือแล้วก็ไว้วางใจเห็นไหมล่ะว่าพลังของการคิดอย่างเป็นระบบอ่ะมีมากมายหลายข้อเลยนะนี่สำหรับเราเองนะเนี่ย
ว้าวมีพลังเยอะเลย
เห็นไหมว่าเนี่ยคือพลังของการคิดอย่างเป็นระบบหรือที่เราเรียกว่า the power of system thinking เราพอเข้าใจความหมายแล้วก็เห็นภาพรวมคร่าวๆเนาะวันนี้ได้ความรู้มากๆเลย โอ้นุกนิกถึงเวลาแล้วแหละฉันต้องไปแล้ววันนี้ก็ขอบคุณนุกนิกมากๆนะฉันต้องไปทำธุระแล้วแหละ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายแล้วเจอกันในห้องเรียน